อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกันนะ
บทที่ 167 ต้นแดนดิไลออนปีศาจ กลางดินแดนสุขาวดี แสงสว่าง เริงระบำทะเลสาบวิเศษ แวววาว ดุจหยกเม็ดงาม แต่สงครามใหญ่ในตอนนี้กลับทำลายความสงบของที่นี่ อัจฉริยะผู้มีพรสวรรค์กลุ่มหนึ่งวิวาทกับฝูงวานรเทพเจ้าครั้งใหญ่โฮกวานรเทพเจ้าตัวหนึ่งคำรามกระโดดขึ้นโอบอุ้มมังกรชื่อที่สว่างไสวทั้งตัว อ้าปากดุจอ่างเลือดเผยเขี้ยวคมขาวโพลนเต็มปาก กำหางของมันแน่นแล้วกัดทันที ไปให้พ้น มังกรชื่อคำรามขยับร่างกายอย่างดุดัน มันมีฐานะเป็นถึงสิ่งมีชีวิตเลือดบริสุทธิ์กายเนื้อแข็งแกร่งไร้เทียมทาน การดิ้นรนเช่นนี้บวกกับแรงเสริมจากอักขระเพียงนิดก็สามารถทลายเขาได้ แควก เขี้ยวคมของวานรเทพเจ้าตัวนี้หักร้องโหยหวนไม่ขาดสาย แต่มันกลับอำมหิตอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ กรงเล็บสีทองคมกริบเป็นอย่างมาก กระพริบแสงเย็นทั้งยังมีอักขระลึกลับกระจายตัวอย่างหนาแน่นฟาดมายังหางของมังกรชื่อ มังกรชื่อครางในลำคอหางท่อนนั้นมีเลือดพุ่งกระฉูดมิใช่เพราะร่างกายมันแข็งแกร่งไม่พอ แต่เพราะประสบกับการโจมตีในระยะห่างไกลของวานรเทพเจ้าเมื่อ2 วันก่อน ขว้างหอกศึกออกไปตรึงมันไว้บนพสุธา แม้มันจะใช้ยาล้ำค่าทำให้หางที่ขาดฟื้นคืนชีพอีกครั้ง แต่เพราะมันเคยขาดบัดนี้ย่อมชุ่มโชกด้วยเลือด วานรเทพเจ้าดุร้ายอัปลักษณ์ใช้กรงเล็บแหลมคมฉีกเนื้อออกมาชิ้นหนึ่งทั้งเป็น ส่งมันเข้าปาก เลือดวิเศษแตกกระเด็นปลุกความดุร้ายของฝูงวานรสีทองรอบๆต่างพากัน กระโจนมาข้างหน้าพร้อมกัน นั่นเป็นเลือดเนื้อที่เป็นยาล้ำค่า ในสายตาของพวกมันนั้นล้ำค่ายิ่งกว่าสิ่งใด โฮก มังกรชื่อแผดเสียงด้วยความโกรธอาวุธ ล้ำค่าส่องแสงไม่คำนึงว่าจะผลาญพลังปราณ ด้วยหมายสังหารผู้ที่ล่วงเกินความน่าเกรงขามของมัน อีกฟากหนึ่ง จูเจียนก็อาบเลือดเช่นกันสู้รบอย่างดุเดือดกับวานรฝูงใหญ่ และผีเสื้อปีศาจแยกฟ้าปี้ฟางและวานรทั้งสามฝ่ายกำลังรบกันนัว ต่อสู้จนถึงขั้นนี้ทุกฝ่ายล้วนสู้อย่างไม่คิดชีวิต ในอดีตวานรสีทองฝูงนี้โหดเหี้ยมอำมหิตเป็นอย่างมาก ภายใต้การนำทัพของราชันวานรเทพเจ้า เคยแข่นฆ่าสังหารราชันไม่ต่ำกว่าหนึ่งตน ช่วงชิงยาครอบจักรวาลมา4 ต้น ตอนนี้ชายหนุ่มกลุ่มหนึ่งกลับอาจหาญมาล้วงคองูเห่าให้อภัยไม่ได้ สื่อยี่ย่างสามขุมไปข้างหน้ารายล้อมด้วยแสงสว่างอันน่าตื่นตะลึง อีกแค่ก้าวเดียวก็สามารถถอนต้นท้อเซียนสีเงินต้นหนึ่งออกมาได้ เขายิ่งใหญ่อย่างแท้จริง ไร้เทียมทานเต้ฝ่าเท้าของเขามีศพของวานอนหมอบคลานอยู่ไม่น้อยเลย กลางผืนป่าเก่าแก่ เจ้าตัวเล็กยืนอยู่หลังลำต้นแก่ จดจ้องทุกสิ่งอย่างเงียบงัน ภายในสนามรบดูเดือดเหลือเกินทุกฝ่ายต่างรบอย่างไม่คิดชีวิต เขาไม่พูดแม้แต่คำเดียวชมศึกอย่างเงียบงัน ทันใดนั้นเขาเกิดลางสังหรณ์หนังตากระตุก ขณะเดียวกันหมาป่าน้อยก็เห่าหอนขึ้นมาเสมือนว่าพบเจอสิ่งที่อันตรายสุดแสน เกล็ดหิมะขาวสะอาดเกล็ดแล้วเกล็ดเล่าโปรยปลาย โปร่งแสงระยิบระยับงดงามอย่างยิ่งล่องลอยกลางผืนป่าเก่าแก่แห่งนี้ แย่แล้ว ขณะที่เขาเกิดสังหรณ์ถึงสิ่งไม่ดี แขนขวาก็ปวดแปลบขึ้นมาราวกับถูกแมลงอะไรกัดไปสองคำ มีเมล็ดพันธุ์งอกรากอยู่ในเลือดเนื้อของเขาเจริญเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว เจ้าตัวเล็กตะลึงระคนความโกรธเบิกตากว้างเพ่งมองเขตภูเขาด้านหน้า มันไม่มีทางเป็นเกล็ดหิมะอย่างแน่แท้ แต่เป็นปุยฝ้ายขาวสะอาด โปรยปลายเต็มท้องนภาอย่าง เบียดเสียดยัดเยียด ต้นแดนดีไลออนปีศาจ เมื่อครั้งบรรพกาลเคยมีต้นไม้ปีศาจเย้ยโลกาต้นหนึ่ง ก่อเกิดหายนะอันไร้ที่สิ้นสุด บนดินแดนนรกร้างหลั่งเลือดเป็นสายน้ำ เพียงมันลงมือก็ไม่อาจต้านทานได้ มันสาดทอเมล็ดพันธุ์วิเศษเรียกอีกชื่อว่าฝอยปีศาจแห่งคำสาปแช่ง สามารถฝังรากบนกายของผู้กล้าดูดซึมพลังปราณทั้งร่างของพวกเขา ทำให้ร่างของมันแข็งแกร่งยิ่งใหญ่ไม่หยุดจากสิ่งนี้ ในยุคที่มันมีอำนาจบาตรใหญ่แม้แต่เทพารักษ์ที่ทุกเผ่าพันธุ์ให้การเคารพกราบไหว้ยังต้องหลบถอย ไม่อาจหาลูบคมมันนั่นเป็นกาลเวลาอันมืดมนอย่างแท้จริง ต่อมามันฝังฝอยปีศาจแห่งคำสาปแช่งลงบนกายของเทพเจ้าองค์หนึ่ง ดูดซึมพลังปราณสุดท้ายสู่พลังชีวิตของมันจนแห้งเหือดทำให้ตนเองเปลี่ยนสภาพอีกขั้นหนึ่ง ถือได้เป็นไร้คู่ต่อกรในทั่วล่า เนื่องจากจิตสังหารของมันเข้มข้นเกินไป เป็นเหตุให้ทวยเทพร่วมมือในที่สุดรวมพลังจัดการมัน ต่อสู้ดูเดือดเนิ่นนานทุ่มเทความเจ็บปวดรวดร้าวสุดท้ายก็มีชัยเหนือมัน นั่นเป็นช่วงเวลาที่น่ากลัวเมื่อต้นแดนดีไลออกปีศาจปรากฏตัวสิบทิศเงียบสงัดไม่มีผู้ใดบังอาจยั่วยุ แม้แต่เทพเจ้าที่ประเทศเก่าแก่เส้นสวงยังต้องล่าถอย เพราะมันน่ากลัวผิดปกติอย่างแท้จริง กาลเวลาอันยาวนานล่วงผ่านเผ่าพันธุ์นี้ไม่ปรากฏกายอีกต่อไป ไม่ต้องสงสัยเลยว่าต้นแดนดีไลออนปีศาจที่เข้าสู่โลกใบน้อยนี้ไม่ธรรมดาโดยสิ้นเชิง อาจหาญอยู่ร่วมกันสิ่งมีชีวิตเลือดบริสุทธิ์ หากมิใช่เพราะความสามารถปานนั้นจะมีความมั่นใจเช่นนี้ได้อย่างไร ในเวลานี้ตอนนี้มันเลือกลงมือกับเจ้าตัวเล็ก เพิ่งมาเยือนก็ฝังฝอยปีศาจแห่งคำสาปแช่งลงอย่างเงียบเชียบ ป้องกันเมื่อมองเห็นเกล็ดหิมะลอยล่องก็สายไปเสียแล้ว แขนข้างนั้นของเจ้าตัวเล็กส่องแสง เขาอยากบีบเมล็ดพันธุ์วิเศษออกไป ต้นแดนดีไลออนปีศาจปรากฏตัวมิได้สูงใหญ่มากนัก แต่กลับมีพลังอำนาจศักดิ์สิทธิ์ปกคลุมด้วยรัศมีแสงเจิดจ้า ประหนึ่งต้นไม้เทพเจ้าจากครั้งบรรพกาลสะเทือนขวัญผู้คน กิ่งใบของมันเขียวชอุ่มเปี่ยมด้วยกลิ่นอายแห่งมรรค ลำต้นมีลูกกลมขาวดุจหิมะ ลูกหนึ่งกำจายสีสันพราวพรายราวกับจันทร์เต็มดวง ทั้งยังปล่อยฝอยปีศาจแห่งคำสาปแช่งบางส่วนอยู่บ่อยครั้ง ทำลาย เจ้าตัวเล็กตะโกนลั่นร่างกายมีริ้วคลื่นกระเพื่อมกระจายตัว บีบคั้นเมล็ดพันธุ์วิเศษเต็มท้องนภาให้ล่าถอย แต่ทว่าแขนของกลับเจ็บปวดรวดร้าว ฝอยปีศาจสองเส้นฝังรากเสียแล้ว หมายดูดซึมพลังที่หล่อเลี้ยงด้วยเลือดเนื้อของเขา ฝอยปีศาจฝังรากแตกหน่องอกก้านออกมาเสียแล้ว บรู หมาป่าน้อยครางต่ำ ผู้เปรอะเปื้อนฝอยปีศาจมีแต่ตายกับตายเท่านั้น ต้นแดนดิไลออนปีศาจเอ่ยปาก รากของมันมีขนาดใหญ่มาก กำลังเดินเหินประหนึ่งเท้าคนทั่วทั้งต้นปกคลุมด้วยอัครสีเงินแน่นขนาด แม้มันเป็นต้นไม้แต่ลำต้นมีอวัยวะทั้งห้าบนใบหน้ามนุษย์สามารถอ้าปากพูดได้ เสียงกรอบแกรบดังขึ้นฝอยปีศาจที่เริงระบำเต็มท้องฟ้าลอยมา กระพริบแสงเย็นราวกับจักรวาลร่วงลง ช่างเป็นเลือดเนื้อล้ำค่าที่แข็งแกร่ง ต้นแดนดีไลออนปีศาจเปิดฉากโจมตีที่ดุดันมากยิ่งขึ้น ยามอ้าปากอวัยวะทั้งห้าอัปลักษณ์เล็กน้อย เจ้าตัวเล็กคิ้วตั้งขึ้นกระตุ้นอักขระที่จารึกในการหยั่งรู้ดั้งเดิมเพื่อใช้หลอมละลาย เมล็ดพันธุ์บนแขนพลางต่อต้านคมมีดปีศาจที่มืดฟ้ามัวดิน ทำลาย เขาตะโกนลั่นแขนส่องแสงออกแรงขยับ เลือดพุ่งกระเซ็นออกมาจำนวนมากทันที มาพร้อมกับเนื้อชิ้นหนึ่งบีบ เมล็ดพันธุ์วิเศษ2เม็ดออกไปทั้งเป็น เก็บ ต้นแดนดีไลออน ปีศาจตะเบงเสียงหมายเก็บเมล็ดพันธุ์2เม็ดนั้นกลับคืนมา ได้มาซึ่งเลือดของเจ้าตัวเล็กดูดซึมร่องรอยชีวิตและพลังวิเศษของเขา เก็บไม่ได้ เจ้าตัวเล็กตะโกนเสียงขวับดังขึ้นกัดก้านอ่อนเขียวชอุ่มก้านหนึ่งไว้ ฟันขาวสะอาดทั้งปากส่องแสงเคี้ยวฝอยปีศาจที่แข็งแรงกว่าเหล็กกล้าจนละเอียด จากนั้นเขาก็กินมันทันที ต้นแดนดีไลออนปีศาจตะลึงงันเป็นครั้งแรกที่พบเจอคู่ต่อสู้เช่นนี้ แต่ไหนแต่ไรมามันเป็นผู้ดูดซึมเลือดเนื้อของผู้อื่น วันนี้กลับพบเจอคนอำมหิตเช่นนี้กินเมล็ดพันธุ์ของมันโดยตรง ฝอยปีศาจอีกหนึ่งเส้นก็หนีหายนะครั้งนี้ไม่พ้น เจ้าตัวเล็กเสกกระจกล้ำค่าส่วนหนีออกมาหยุดยั้งมัน กัดเมล็ดพันธุ์ที่แตกหน่อแตกกิ่งเส้นนี้จนขาดราวกับแทะหัวไชเท้ากินมันเข้าไปทั้งเป็น ช่างเป็นฟันที่ร้ายกาจเสียจริง ต้นแดนดีไลออนปีศาจตะลึงงัน ฝอยปีศาจแห่งคำสาปแช่งเป็นอาวุธล้ำค่าแข็งแรงทนทานเหนือความคาดหมาย อีกฝ่ายกลับสามารถกัดให้ละเอียดและกลืนมันลงไปเหนือจินตนาการอย่างแท้จริง สวบ เจ้าตัวเล็กกระโจนขึ้นไปทิ้งร่องรอยไว้บนตำแหน่งเดิมเป็นทางยาว ต่อสู้ดุเดือดกับต้นแดนดีไลออนปีศาจ อักขระเต็มท้องนภาแสงวิเศษบดบังดวงตะวัน เจ้าตัวเล็กโมโหเดือดดาลอีกฝ่ายบังอาจ คิดจะเขมือบเขาปลูกฝอยปีศาจลงบนกายเขา เขาลงมือสุดกำลังโจมตีฝ่ายตรงข้ามอย่างดุเดือด ต้นแดนดีไลออนปีศาจแข็งแกร่งเสียจริง โดยเฉพาะการหยั่งรู้อักขระน่าตะลึงยิ่งกว่า ต้นไม้โยกไหวปล่อยแสงสว่างอักขระลึกลับพร่างพรายเคล็ดวิชาล้ำค่าเจิดจ้าปกคลุมที่แห่งนี้ไว้ เมล็ดพันธุ์วิเศษเต็มฟากฟ้า สว่างวาบ อักขระนานาชนิดประสานรวมกันเรียงรายเป็นค่ายกลปีศาจบรรพกาลหลอมเจ้าตัวเล็กไว้ตรงกลางทำการหลอมละลาย พลุบ เจ้าตัวเล็กมือถือดาบหักมุ่งหน้าไปห้ำหั่น และต้นแดนดีไลออนปีศาจสั่นไหวกลุ่มแสงไหลทะลัก เป็นศาสตราวุธต้องห้ามเช่นกัน เพียงปรากฏขึ้นก็มีแสงปีศาจท่วมท้นท้องฟ้าเสียงหวัดหวิวดังไม่ขาดสาย น่ากลัวเหลือเกินคงมิใช่อาวุธที่ได้จากการประหารเทพเจ้าองค์นั้นหรอกกระมังใยจึงปรากฏภาพน่ากลัวถึงเพียงนี้เล่า บนพรมวิเศษสิงโตเก้าเสียนและคนอื่นๆต่างตะลึงลาน มีภาพปรากฏขึ้นที่นั่นอย่างเลือนราง บนแผ่นดินหลั่งเลือด สิ่งมีชีวิตทั้งหลายร้องอย่างทุกข์ทรมาน ชนเผ่าใหญ่มาก เหลือคณานับถูกแข่นฆ่า ยังมีประเทศเก่าแก่พินาศย่อยยับ ต้นไม้ปีศาจมียานวิเศษต้นหนึ่ง ปกครองโลกล่ากว้างใหญ่ไพศาล แม้แต่เทพเจ้ายังต้องล่าถอย ตึง ดาบหักในมือเจ้าตัวเล็กฟาดลงบนกลุ่มแสง ทำให้อาวุธล้ำค่าของต้นแดนดีไลออนปีศาจเผยออกมา มันเป็นไม้ตะพดวิเศษดำเกรียมมีกลิ่นอายกำราบตะวัน จันทราและดวงดารารายล้อมอยู่ นี่เป็นอาวุธของต้นไม้ปีศาจในอดีตต้นนั้น ไม่คิดว่าจะเหลือท่อนหนึ่งเช่นนี้ ฮั่วหลิงพรั่นพรึง นางมาจากประเทศเพลิงย่อมล่วงรู้กาลเวลามืดดำในอดีตกาลนั่น เห็นได้ชัดว่าต้นไม้ปีศาจต้นเล็กที่เข้าสู่โลกบรรพกาลใบนี้ มีความสัมพันธ์น่ากลัวอย่างยิ่งยวดกับปีศาจเย้ยโลกาตนนั้น เสียงวิงดังขึ้นดาบหักปะทะกับไม้ตะพดดำเกรียมนั่น รัศมีแสง ลุกไหม้ แต่งแต้มดวงดาราดวงแล้วดวงเล่า และยังมีเสียงคำรามของเทพเจ้าทั้งสองกลายเป็นทะเลดวงดาว ติดพันกันปะทะชนอย่างรุนแรง กลืนกินกันและกัน นี่เป็นการแพร่ขยายของการต่อสู้แห่งเหล่าทวยเทพบรรพกาลเสมือนกับลุกลามจากยุคสมัยนั้นมายันวันนี้ ตูม ต้นแดนดีไลออนปีศาจ เปล่งแสงร่างกาย แวววาว โปร่งแสงใบไม้ ส่งเสียงดัง หวีดหวิวแสงสีเขียวซัดสาด หมอกควันลอยขึ้นใบไม้และกิ่งก้านเต็มต้นของมันส่องอักขระ แปลบปราบกดอัดไปเบื้องหน้า ตัวมันเองก็คืออาวุธล้ำค่าทำลายทุกสิ่งโดยเฉพาะรากนั่นประหนึ่งแขนหลายสิบแขน ทะลวงก้อนหินหลายหมื่นช่างโดยรอบมากมาย ห่อหุ้มเจ้าตัวเล็กไว้ เด็กอำมหิตย่อมไม่แสดงความอ่อนแอ กระแสไฟฟ้าเริงระบำทั่วร่างกาย จันทราวเศษสีเงินดั่งมีด กระจายไปฟันด้านนอก แย่แล้วถูกต้นปีศาจตรึงไว้ภายในต้องตายอย่างไร้ข้อกังขา ต่อสู้ระยะประชิดกับมันไม่ได้เป็นอันขาด อีกาไฟร้องลั่น ต้นปีศาจเยือกเย็นรากเป็นเส้นๆพันเกี่ยวเจ้าตัวเล็ก จากนั้นยื่นคมดาบออกมาทิ่มไปยังร่างกายของเขาหมายดูดซึมพลังปราณทั่วร่าง ไม่แน่หรอกใครกินใครก็ยังไม่รู้แน่ นกแดงยักษ์เชื่อมั่นในตัวเด็กอำมหิตเป็นอย่างมาก เพราะเคยเห็นเขากลืนน้ำทิพย์ทั้งเป็นมาแล้ว หินตีเทพเจ้ายักหน้าอย่างรู้อยู่แก่ใจ เพราะเจ้านั่นเคยกินแม้แต่เม็ดทรายวิเศษ บดขยี้จนละเอียดแล้วกลืนลงท้องไป ตอนนี้ยังคงสุขกายสบายดีเช่นเดิม เจ้าตัวเล็กกำจายกระแสไฟฟ้าสีทองทั่วร่าง ขัดขวางรากเหล่านั้น แม้มีบางส่วนทะลวงเข้ามาได้ทำให้เขาหลั่งเลือด แต่เขากลับไม่เกรงกลัวโอบต้นปีศาจไว้แล้วแทะอย่างบ้าระห่ำ กรอบแกรบ ต้นแดนดีไลออนปีศาจกระตุกอย่างรุนแรง ลำต้นของมันถูกกัดจนเป็นหลุม เด็กอำมหิตมีในตาเจิดจ้ากินอย่างอร็ดอร่อย กระหน่ำกัดอย่างไม่หยุดไม่หย่อน สมควรตายนักเขาเป็นมนุษย์จริงหรือใยจึงแหลมคมยิ่งกว่าเขี้ยวของอสูรบรรพกาลเหนือธรรมชาติอย่างแท้จริง ต้นปีศาจสาปแช่งเจ็บปวดจนร่างกายสั่นระริก มันทะลวงร่างกายของเจ้าตัวเล็ก กลืนกินเลือดลมของเขา แต่ว่ามนุษย์หนุ่มคนนี้กลับไม่อ่อนล้า ระเบิดเคล็ดวิชาล้ำค่าฟันเล็กสว่างไสว นี่จะกัดลำต้นของมันให้ขาดหรือ ปราดเปรียวอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ กินลำต้นไปชิ้นใหญ่ทันที ยิ่งไปกว่านั้นเขากางแขนกระทืบเท้ามากพลังไม่รู้จักจบจักสิ้นหมายหักรากและกิ่งก้านของมันให้หัก หากผู้อื่นถูกต้นแดนดีไลออนปีศาจพันธนาการ ต้องหวาดหวั่นเป็นแน่เพราะหมายความว่าจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัยแต่เจ้าตัวเล็กไม่เกรงกลัวกำลังแข่งความเร็วกับมันกลืนกินลำต้นของมัน แควกเจ้าตัวเล็กมีพลังสถานโลกาแทบฟาดต้นปีศาจจนแยกออกฉีกกิ่งก้านเส้นหนาของมันขาดลงมาทั้งเป็นเคล็ดวิชาล้ำค่าเริงระบำกระแสไฟฟ้าเข้าสู่กลางต้นไม้ ต้นแดนดีไลออนปีศาจทนมามากพอแล้วสะเทือนอย่างรุนแรงปล่อยรากทั้งหมดล่าถอยไปอย่างรวดเร็วทั้งยังเก็บไม้ตะพดดำเตรียมกลับมา จัดอันดับให้เจ้าตัวเล็กเป็นสัตว์ที่อำมหิตที่สุดจำต้องรักษาระยะห่างที่ไกลพอสมควรกับเขาทำการคุมเชิง ร่างกายของเจ้าตัวเล็กหลั่งเลือดอุ้มกิ่งเขียวชอุ่ม กระพริบแสงสว่างระยิบระยับแล้วกัดเสียงดังกรอบแกรบกลืนลงท้องไปอย่างรวดเร็ว ต้นแดนดีไลออนปีศาจเห็นดังนั้นก็เงียบงันมันไม่พูดคำใดถอยหลังไปอย่างเงียบเชียบหายลับไปในป่ารกชัด เงียบสงบตั้งแต่ต้นยันบัดนี้ ช่างเป็นกำลังกัดที่ดีเสียจริง ด้านหลังหัวหลิงสิงโตเก้าเสียนนกแดงยักษ์ต่างมองอย่างเงียบสนิทไม่รู้ว่าควรพูดอะไรดี รสชาติของอ้อยหวานไปหน่อย เจ้าตัวเล็กกระพริบตากินกิ่งส่องแสงท่อนสุดท้ายอย่างอร็ดอร่อยแล้วพูดเช่นนี้ ใจกลางป่ารกชัดต้นแดนดีไลออนปีศาจสะดุ้งแข็งทื่ออยู่ตรงนั้นจากนั้นเนื้อตัวสั่นระริก ระเบิดลำแสงเจิดจ้าทำให้ดินแดนสุขาวดีสั่นไหวแต่ว่ามันยังคงไม่ยอมหันหลังจากไปอย่างเงียบงัน ตูมริมทะเลสาบวิเศษจวนรู้ผลแล้วหญิงสาวชุดม่วงกวัดแกว่งเขาสีทองอักขระนานาชนิดล้วนพินาศโจมตีฝูงวานอนจนล่าถอยพุ่งไปด้านหน้าต้นท้อเซียนสีเงินต้นหนึ่งนางจะถอนเอาไปพร้อมราก ฝูงวานอนโกลาลอนหม่านจู่โจมสังหารนางพร้อมกัน ขณะเดียวกันปี้ฟางจูเจี้ยนมังกรเชือผีเสื้อปีศาจแยกฟ้าต่างลงมือแล้ว สังหารจนเข้าประชิดใช้สมบัติล้ำค่าสะเทือนฝูงวานอนให้ถอยหลัง และในขณะนี้เองนภาสั่นคลอนสื่อยี่ลงมือตาซ้ายมีปี้อ้านบินออกมาตาขวามีครุฑทองพุ่งออกมา ล้วนก่อร่างจากอักขระสะเทือนวานอนรอบต้นท้อเซียนจนลอยลิ่ว เขาถืออาวุธล้ำค่าลึกลับเป็นแรงเสริมตนเจิดจ้าลานตาประหนึ่งดวงตะวัน จากนั้นสำแดงเคล็ดวิชาล้ำค่าผ่านดวงตาคู่นั้น อานุภาพเพิ่มขึ้นอย่างทวีคูณ อักขระเป็นเส้นเส้นผนึกกำลังสว่างไสวพร่าตาห่อหุ้มยาครอบจักรวาลสีเงินต้นหนึ่งลอยขึ้นจากพื้นดินในบัดดล แย่แล้ว สิงโตเก้าเศียรประหลาดใจ ในที่สุดก็ได้ไปครอบครอง เจ้าตัวเล็กที่ยืนเงียบอยู่กลางผืนป่าเก่าแก่ ระเบิดการเคลื่อนไหวทันใดแปลงร่างเป็นลำแสง เสียงโครมดังขึ้นฟันเขาหินที่อยู่ไม่ไกลหักโค่น เขายกยอดเขาหินที่หักลงมาขึ้นกระแทกไปด้านหน้าทัน มีบทบังคนทั้งหลายอยู่ใต้ล่าง